Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero.
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็กลับมาพบกันอีก แล้วนะครับกับ EP ที่ 2 ของ
Chance to get the ball in the box. This should
ซี รีส์แทนไท
wrap it up.
ชไนเดอร์ครับ
And there it is.
ลูกครึ่งเยอรมันไทยครับ
Have a look at the goal.
เจ้าหนูอายุ 15 ครับ นักฟุตบอลในสังกัดสโมสร hamburger sv นะครับผม EP แล้วก็เปิดตัวนัดแรกไปแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือเกมการแข่งขันในนัด ที่ 2 ครับแล้วเกม
They have got the victory in a match that was very close.
ก็จบไป ครับฮัม
It could easily have been a defeat.
บูร์กครับเอาชนะไปได้
Well, so evenly matched, and the winners as a result
ครับ 2-0 ครับ เอาชนะไปได้
will get a great deal of confidence from this.
2 นัดติดเลยครับ ผม ก็นัดนี้นะครับ แทนไทยก็ยังโชว์ ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับก็เนี่ย
I think he was the best performer on a good team today.
ครับเบอร์ 7 เจ้าหนูแทนไทยครับ
Well, his teammates will be thanking him in that dressing room afterwards, because another goal in another good win.
ยิงไป อีก 1 ลูก ครับผม ก็ไปติดตาม ชมดูครับ
He's the go-to man.
ว่า EP ที่ 2 ครับจะมีอะไรมาให้ได้ชมกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอไป edit แต่งตัวชุดเครื่องแต่งกายของรุ่นพี่เจครับเมสซี่เจ chanathip songkrasin ครับรุ่นพี่ในทีมของเจ้าแทนไทยของเราเนี่ยครับผมรู้สึกว่าเปิดฤดูกาลมายังโชว์ฟอร์มไม่เปรี้ยงเลยครับเป็นที่การแต่งตัวหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวลองแบบแต่งตัวให้เรียบร้อยขึ้นนิดนึงเอาเสื้อเข้าในกางเกงดูนะครับก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนรองเท้าสตั๊ดสีสวยๆดูด้วยแล้วกันนะครับว่าจะช่วยเสริมยังไงอะฮวงจุ้ย <laughs> ให้เจ้าเจยิงประตูได้หรือเปล่ายังยิงไม่ได้เลยนะครับผมเอาสตั๊ดสีชมพูหวานๆสักหน่อยนะครับมีให้เลือกเยอะเลยทีเดียวครับเลือกกันไม่ถูกเลยทีเดียว ก็คงเป็นเอาอันนี้แหละครับผมส่วนถุงเท้านี่ก็เอาลงมาหน่อยครับจะได้เล่นถนัดถนัดหน่อยครับก็ไม่มีอะไรถุงมือคงไม่น่าจะใส่ครับไม่น่าเข้าเท่าไหร่เพราะเสื้อแขนยาวแล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราก็ไปติดตามดูครับหลังจากนี้จะมีโปรแกรมลงในสนามในบ้านนะครับเจอทีมฮันซ่าลอสต็อกนะครับในฟุตบอลถ้วยนะครับ DFB โพคานะครับ เดี๋ยวติดตามชมดูครับว่าแทนไทยจะ โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเคยหรือเปล่านะครับ นัดนี้ครับรุ่นพี่เจก็ลงครับ รุ่นพี่ ธีรทรก็ลงครับ รุ่นพี่อุ้มนะ
To switch, maybe
ครับ ครับเดี๋ยวดูครับ
go back to four at the back if he wants to.
แทนไทยพร้อมนะครับสำหรับการลงสนามนัดนี้ครับ นี่ครับมาร์ตินฮานิกครับศูนย์หน้าครับตัวจริงของทีมแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีครับทำให้
Threads it through.
ธีรศิลป์แดงดาของเรานี่ไม่ได้ลงเลยครับ
Taking on the opposition and the responsibility as well.
และในเกมครับลูกนี้ ครับชนาธิปเล่นกับแทนไทยครับแทนไทย โดนปั๊มบอลครับ หันซาลอซอกจะสวนครับไม่ได้ครับโดน
Making sure there's no turnover.
ตัดได้โยน
Coming into the penalty area now.
เข้าไปลูกนี้ครับโอ้ โหฮานิกมง
The coach
แรงมากครับลูกนี้
promised a fast start,
ครับ
and look what's happened.
ฮัม บรูคขึ้นนำแล้วครับ 1-0 ครับ
We've seen that goal. It's really been coming right from the kickoff.
มาร์ตินฮานิกครับศูนย์หน้าจอมเก่าครับ ลูกเมื่อกี้นี้หม่งไกล
Well, that's the life of the goalkeeper.
มากเลยนะครับเนี่ย
Just couldn't quite do enough to
แบ็ค ขวาของทางฮัมบ รูกโยนเลยทันทีครับโอ้โหบริเวณจุดโทษเลยครับหม่งแรงมากครับผม
stop that going in.
Let's have another
นี่มาดูภาพช้าใกล้ๆกันนะครับโอ้โหหม่งแบบ
peek at that goal.
เต็มๆโล่งๆครับไม่มีคนประกบเลยครับกองหลังหายหมดครับผม
He's not the easiest of managers to work.
ขึ้นนำแล้ว ครับน่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นครับนัดนี้ครับ มาอีกทีครับฮานิครับ ไหลมาให้แทนไทยลูกนี้ไม่เหลือ
Pulls it back over the crosses. What an important goal this may well be.
ครับเรียบร้อยครับ ยิง ต่อเนื่องจริงๆครับแทนไทย
They're two ahead now, building a platform for victory.
ครับ โอ้โหเล่นอย่างนี้จะอยู่กับฮัมบรูกได้นานหรือเปล่าโอ้โห คือตำแหน่งการเล่นของแทนไทยนี้ไม่ใช่อยู่แต่ปีกขวาอย่างเดียวครับ formation ของทางฮัมบรูกนี่ก็เปลี่ยนไป
Well, he was on his toes. The defenders were on the heels.
เปลี่ยนมาเรื่อยๆครับบางที
Good take.
เปลี่ยนแผนการเล่นนี่แทนไทยนี่
And that's a goal well worth analysing again.
ไป ยืนอยู่แบบเป็น มิดฟิลด์ตัวกลางเลยนะครับผมเท่ากับว่าเล่นได้หมดเลยนะครับปีกขวาแล้วก็มิดฟิลด์ตัวกลางครับ ยิงต่อเนื่องครับนาทีที่51ครับแทนไทยครับเป็นประตูแรกในฟุตบอลถ้วย DFB พอคานนะครับ ครับตัดกลับมาครับช่วงท้ายแล้วครับชนาธิปให้แทนไทยมาลูกนี้ล็อก ไปสวยแล้วยิงอีกแล้ว
Looks to shoot.
ครับโอ้โหลูกนี้มัน
Well, now it looks like a question of just how many.
ใช่ เด็กอายุ 15หรือเปล่าโอ้โห
They really are on top now, stretching the lead, looking like the real winners of this match.
จับบอล แล้วล็อก เข้าข้างถนัดครับข้างขวาแล้วยิงทันทีครับสวยงามมากครับลูกนี้
Well, this is rubbing salt in some pretty gaping wounds here.
เดี๋ยวเราดูลูก นี้กันนะครับ ชนาธิปดีดเร็ว ครับแทนไทย
Well, they just won't let up, will they?
ล็อกครับแล้วหลุดเลยแล้วยิงทันทีครับ
They're going to go to the final whistle.
โอ้โหลูก ยิงมัน
Let's have another peek at that goal.
จะ world class อยู่แล้วครับจังหวะการเล่น แต่อันนี้เป็นจังหวะการเล่นของนักเตะวัย15เท่านั้นนะครับผมสุดยอดมากครับผม แล้วก็หมดเวลาการ
Winning is all that matters, and they have won.
แข่งขันไป ครับฮัมบรูกสบายครับนัดนี้ครับ
Yeah, they've done the necessary. I think they just about deserved it.
ถล่มฮันซ่ารอ สต็อกไป
It was close at times, but yeah, they're the winners here.
นิ่มๆครับ 3 เม็ดครับ3ลูกครับแทนไทยยิงต่อเนื่องครับยิงเบิ้
Well, undoubtedly, he was the star man today.
ลอีกครับนัดนี้ ครับโอกาส 2 ครั้งเปลี่ยนเป็นประตู2
Well, he was certainly the man to watch for the opposition, but they could do nothing to tame him.
ลูกครับ แต่ พี่เจครับ แต่งตัวมาใหม่ครับยังยิงไม่ได้
Got himself a brace
ครับ
contribute to this win.
เดี๋ยวต้องติดตามดูนัดหน้าพี่เจจะระเบิดฟอร์มหรือเปล่านะครับ เอาละครับเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นข่าวนะครับว่าแทนไทยนี้ซัดเบิ้ล ด้วยฟอร์มมันสุดยอดแล้วให้ฮัมบรูกชนะรอสต็อกไปนะครับผมนัดต่อไปครับเล่นในบ้านอีกแล้วครับฮัมบรูกเจอกับโบคุมครับในศึกบุนเดสลีกา2นะครับ ที่สนาม
And Welborg,
โฟกพาร์คสเตเดียมนะครับผม
and they face Bochum. Well, thank you, Derek.
สนามเหย้าของทาง
The excitement at the start of any game is almost tangible.
ฮัมบรูกครับ
Looking forward to this one.
จริงๆ เลือกทีมเล่นนี่ผมเลือก
The crowd are up for it.
เหมือนกันนะเพราะ
Players look like they're going to have a really good go at this game.
ว่าเรามาเล่นดิวิชั่นต่ำๆลงมาเนี่ยผมเลือกทีมที่
Can't wait.
สโมสรที่ทาง EA หรือทาง FIFA เกม FIFA เนี่ยได้ลิขสิทธิ์นะครับผม ก็ถ้าเราเลือกทีมสโมสรที่บางสโมสรมันจะไม่มีลิขสิทธิ์มันก็จะเป็นสนาม แบบเล็กๆสนามง่อยๆ ครับไม่ค่อยสวยผม
Space on the flank.
เลยเลือกทีมฮัมบรูคครับเพราะว่า
Crossing opportunity.
ในบุนเดสลีกา 2 นี่มีอยู่ไม่กี่ทีมเท่านั้นเองครับมีอยู่ประมาณ
Cutting the ball back. He's gone for power, but might be regretting that now, Lee.
4 ทีมครับ ที่
Oh, my.
ทาง FIFA ได้ลิขสิทธิ์มาครับเอาครับมาพูดถึงเกมการแข่งขันมาครับลูกนี้โบคุมโยนมามงเสาแรกครับโอ้โหเกือบไปลูกนี้ยิง
The chance to whip it in. It's there for him.
โอ้โหชน เสาครับต้อง
It's fair to say that is a moment he would love to have back.
เคลียร์ออกไป ครับ กายาเมล่าครับเคลียร์ไม่ได้โบคุม บุกมาใช้วิธีโยนบอมอ
He's managed to leave his marker.
ย่างเดียวครับลูกนี้มาอีกทีครับโอ้โห
Well, a sloppy clearance. What can be still alive?
โซเลอร์ครับยิงลูกนี้ครับเกือบไปมาครับชนาธิปทำเกมมาครับลูกนี้แทนไทยไหลมาที่กายาเมล่าต่อมาที่
Deng Songkrasin. It's opening up for them. Indecisive pass.
ชนาธิปยิงแล้ว ครับโอ้โหลูก
And it is the opening goal of the contest.
แรกของทางเมสซี่เจ
Well, it was always going to be a tight game, but now all of a sudden one team ahead.
มาแล้วครับ ผม โอ้ ยิงเสร็จก็ยืดเลยครับผม
Things have got to change on both sides.
โอ้พี่เจมาแล้วครับ ดูภาพช้าทีครับ
Well, he had enough time to think about it, didn't he?
เล่นกัน 3 คนนะครับลูกนี้
He knew what he was going to do and did it brilliantly.
เริ่มที่เจและจบที่เจครับผม สวยงามมาก ครับ
Let's go back to the goal that was scored.
ยิง สวน ตัวผู้รักษาประตูเข้าไปครับโอ้โหเหมือนจะลอดขาเลย เป็นลูกแรกในซีซั่นนี้ครับในฟุตบอลลีกของชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ ก็หวังว่าเปลี่ยนชุดแล้วสไตล์การแต่งตัวแล้วรองเท้าสตั๊ดแล้วจะยิงต่อ เนื่องนะครับผม
The visitors have totally controlled possession.
ตัดกลับมาครับลูกนี้ โบคุมมีโอกาสอีกทีครับโอ้โห
Will he find the net? Competent goal.
เกือบไปครับ
And Schaub on the ball.
แทนไทยยังได้บอลอีกทีครับลูกนี้จังหวะสวนกลับของทางฮัมบรูครับหลุดมาแล้วครับ
An over-promise on the flank. Can he take the chance?
ไหลมาต่อมาชาร์ปต่อมาที่ใจโลครับยิงนิ่มๆเข้าไป
It has to be. And a goal it is.
ครับ
They lead by two now.
โอ้ โห ทำเกมมาจากปีกขวามาจบ
Fully deserved.
ลูก ยิงด้วยผู้เล่น
Well, here it is again. It looks a simple goal.
ปีกซ้ายนะครับนี่ครับแทนไทย
He gets in a position
มาชาร์ปแล้ว
not that far out from goal, but he has to hit the target.
ก็มาใจโลครับ
He does that, and it's In the back of the net.
แซมเพลิโอไจโรครับ ผู้จัดการทีมก็เฮครับ
And it's a quality pass.
แล้ว ช่วงนาทีสุดท้าย
It's opening up for them.
ครับโอกาสตีไข่แตกของทางโบคุมยิงครับ
Running towards goal. Wonderful chance.
โอ้โห ออก ไปครับยิงไม่ดีครับ
The angle didn't really favour him.
แล้วนัดนี้ครับ ก็เก็บ3แต้มอีกเช่นเคยครับ ไม่ยากเย็นเท่าไหร่ครับ ชนาธิปก็ ขึ้นในหน้าข่าวนะครับผมว่ายิงลูกแรกได้แล้วครับ หลังจากรอมานานนะครับผม แล้วก็มีข่าวนะครับลิเวอร์พูลนะครับผมเฉลิมฉลองเอาชนะเชลซีไปได้ครับในยูฟ่าซุปเปอร์คัพครับ ฟุตบอลถ้วย แชมป์ยุโรปเจอแชมป์ยุโรปครับ อันนี้ตารางการแข่งขันครับฮัมบรูคครับ โอ้โห 9 คะแนนครับ ชนะ 3 นัดรวดครับ ยิงได้ 6 ยังไม่เสียประตูเลยครับ ฟอร์มสุดยอดจริงๆครับ แต่ก็อย่างว่าครับช่วงแรกๆครับผมก็นะ ยังไม่มีปัญหาอะไรครับ เดี๋ยวต้องดูกันไปยาวๆครับสำหรับนัดต่อไปครับ ฮัมบรูกไปเยือนครับ นัดนี้เจอคาร์สลูนะครับ ต้องอ่านดีๆนะครับ ทีมนี้ครับ ที่ผมจำได้นี่คาร์สลูนี่เมื่อก่อนอยู่บุนเดสลีกาด้วยนะครับ ผมเป็นสโมสรแจ้งเกิดของทาง ผู้รักษาประตูที่สุดยอดคนหนึ่งเลยครับ โอลิเวอร์คาร์นครับผมเกิดมาจากสโมสรนี้แล้วก็ไปจบเป็น legend ของทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปดูนี่ครับ overall ของทางแทนไทยครับ จาก 71 ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 74 แล้วครับ พลังขึ้นเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เริ่มฤดูกาลมานี่บวกไป 3 แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องเบรกไว้หน่อยนะ มันจะเวอร์ไปหรือเปล่า EP 2 เท่านั้นเอง อายุ 15 พลัง overall รอบไป 74 แล้วครับ พลังนี่เท่ากับเจ้าเจชนาธิปเลยทีเดียวนะครับ โหแต่จุดเด่นของทางเจนี่พลังแบบ acceleration กับทาง agility นี่ โอ้โห balance อีกครับ เยอะจริงๆครับ 90 91 88 โอ้โห โหดมาก ที่ต้องเพิ่มเติมของทางเมสซี่เจคือลูกยิงนะครับผม finishing แค่ 70 เท่านั้นเอง เอาละครับ เดี๋ยวเราไปติดตามเกมการแข่งขันเลยนะครับผม ฮัมบูร์กก็น่าจะลงสนามนัดนี้นะครับ โอ้ตอนนี้เราโดนเบเลเฟลแซงขึ้นไปแล้วเบเลเฟลแข่งมากกว่านะครับผมแซงไป1คะแนนนะครับผม มี10คะแนนนะครับ นัดนี้นะครับ ฮัมบูร์กนี่น่าจะลงสนามในผู้เล่นนี่
Hello, everyone.
Excited, Derek. Really looking forward to this game.
น่าจะ เหมือนเดิมนะเพราะ
Come on, bring it on.
ว่าฟอร์มกำลังดีเลยนี่โดยเฉพาะแทนไทยนี่ครับยิงไป4 ลูกใน 3 แมตช์
Well, who will be the player to decide the outcome, to determine the course of events?
ล่าสุดเลยนะครับ ผม
No
4 37Reason at all why it
นี่ครับ
won't be this man.
เจ้า หนูแทนไทยครับ
Lee, what do you anticipate seeing from him?
ทรงผมนี้ทำให้นึกถึงรุด กุลิตเลยทีเดียว
He's really hit form of late.
นะครับ
The defenders are really going to have to watch him.
รุดกุลิตนี่ก็เป็น player ทีมชาติฮอลแลนด์นะครับเป็น
4 goals in the last 3 matches.
And the lineup for the home side.
legend ของทางฮอลแลนด์เลย ทีเดียวนะครับ
And this is a formation most people in the game are very...
ครับลูกทุ่มธีรทรเล่นกับใจโลครับธีรทรได้บอลอยู่ครับคืนไปที่ใจโลครับ
Crossing possibilities. Cairo.
ต่อมาที่เฟนครับ
Songkrasin.
แล้วก็ส่งกสิน ครับเมสซี่เจ
An attack full of promise.
ชาร์ป มาให้แทนไทยแทนไทยให้ฮันนิกตอกส้นมาให้แทนไทยยิงทันทีเอาเข้าเฉยครับ
It's opening up for them. Arnik. For it. The opener in this game.
โอ้โหไอ้หนู เองจะโหดไป
Well, keep it tight, that's what both managers would have been saying.
ไหนเนี่ย
But now the opening goal's gone in.
ยิงอีก แล้วครับแทน ไทยครับทำทุกอย่างเหมือน
Tactics have got to change.
เรื่องทุกอย่างมันง่ายไปหมดครับ ผม
Well, let's see that again. Oh, it's so sweetly hit.
หรือว่า บุนเดสลีกา2 มันจะเป็นลีก
Look at his technique.
ที่
Absolutely brilliant. He's got the power, he's got the accuracy,
นะ เล็กเกินไป แล้วสำหรับแทน
and now he's got himself a goal.
ไทย นะครับผมความสามารถของเขาอาจจะต้องไปวัดกันที่บุนเดสลีกาหรือเปล่าโอ้โหลูกนี้ยิงสวยครับ
Well, the coach has to be happy with that. Got their noses in front.
มีผู้เล่น ที่ดีนี่ครับ โค้ชก็สบายใจไปครับผมนะครับลูกนี้ครับชาร์ปลุยมาครับฮัมบูร์กยังทำเกมได้ดีครับคาสลูเจ้าบ้านยังไม่มีโอกาส
It looks promising.
เลยและลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูชกไปทันครับชาร์ปมาต่อที่ไฟนครับโอ้โหเกือบไปครับรับได้
Targets to aim at. It's still alive. An attack full of promise. Into the goalkeeper's grateful grasp.
ครับ
Is it going to end up being productive for them?
ครับ แต่กลับมาครับลูกนี้ครับตวัดกลับไปครับแทนไทยฮานิกม
And the goalkeeper up.
งครับโอ้โหเกือบได้ครับ ลูก นี้ฮัมบูร์กยัง pressing ได้ดีครับแย่งบอลกลับมา
A very good tackle.
ครับแทนไทย
Every pass hitting its target.
ดึงหนึ่งทีครับต่อมาที่ฮานิกเล่นกับชนาธิปยิงลูกนี้ครับโอ้โห
Arnik. Can't miss, surely. He's gone for power, Lee, but it's wide.
เกือบได้ครับแต่ว่าครับ โอ้วันนี้ครับ ไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ครับโดนเปลี่ยนตัวออกไปครับแทนไทยครับ แต่เกมยังดำเนินต่อครับลูกนี้ครับใจโลคอสมาโอ้โหชนาธิ ปเกือบไปครับลูกนี้
It had an invitation attached, but he couldn't avail himself of the opportunity.
มงที่เสา ไกล โอ้ เข้าข้างหน้าต่างนะครับ
Well, just look at him. He thinks it's in, just wide.
เฉียดเสาไปนิดเดียวครับลูกนี้
Good numerical situation.
ฮอฟแมนครับคาสลูมีโอกาสครับโอ้
Is it going to be?
โหเกือบไปครับลูกนี้
And good work to deny the chance. This late corner could represent their last chance to equalise.
ดูภาพช้าอีกทีครับ ทางคาสลูครับ ผู้รักษาประตูของทางฮัมบูร์กครับมิเกลเซฟไว้ได้ครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปครับ นัดนี้ ฮัมบูร์กก็ชนะไปได้ครับ1-0ครับจากลูกยิงของคนเดิมครับแทนไท ชไนเดอร์ครับ เป็นเอสของทีมเลยครับตอนนี้ฟอร์มนี้สุดยอดมากครับ ตอนนี้รุ่นพี่คนอื่นๆนี้ต้องขยันแล้วก็ทำฟอร์ม ขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าโอ้โหตอนนี้แทนไทยนี่แบกทีมเลยทีเดียวครับในนัดที่มันตันมันยิงไม่ได้นะครับก็ต้องอาศัยเจ้าหนูคนนี้นะครับมายิงประตูให้ทีมเก็บ3คะแนนนะครับผม นี่ครับฮัมบูร์กขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงนะครับ4นัดชนะ4นัดรวดครับยิงได้7เสีย0ครับ มี12คะแนนครับ เอาละครับ อันนี้ก็เป็นบิ๊กแมตช์ครับ อันนี้เจอทีมใหญ่แล้วครับ เจอฮันโนเวอร์ 96 นะครับผม อดีตทั้งคู่นี่ก็เป็นทีมจากบุนเดสลีกานะครับ
Gattrip.
ทั้งฮัมบูร์ก และฮันโนเวอร์นะครับ
It is Hamburg up against Hannover.
Well, thank you, Derek. The excitement at the start of any game is almost tangible.
นัดนี้ก็ถือว่าเป็น บิ๊กแมตช์ของบุนเดสลีกา
Looking forward to this one. The crowd are up for it.
2 เลยที เดียวนะครับ
Players look like they're going to have a really good go at this game.
ถือว่าเป็น ทีมใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะครับ
Can't wait.
และสนามโฟกพาร์คสเตเดียมแห่งนี้นะครับ ก็โอ้โหจุผู้เล่นได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นี่ครับก็ต้องจับตามองเจ้าหนูแทนไทยครับ ฮัมบูร์กเจ้าบ้านก็ต้องหวังพึ่งเจ้าหนูคนนี้แหละครับ ในการจะเก็บ 3 คะแนน
A look then at the Hamburg starting 11.
ครับรายชื่อครับผู้รักษาประตูมิเกลครับ
And the positioning of the forwards particularly interesting.
แดนหลังมีบุญมาทัน นะครับนำ
Yes, Derek, a four at the back and the conventional four across the midfield, but the two up front is what I'm looking at.
โดยบุญมาทัน แล้วก็แทนไทยแดน กลางปีก ขวาแล้ว ก็สงกสินครับเล่นเป็น
It will become a one
หน้าต่ำและกอง หน้าตัวเป้า
with a one behind, and that one behind will be playing in the Teddy Sheringham role.
เป็นมาร์ตินฮานิกครับ จับมือกันครับ ทั้งสองทีม วันนี้ นี่ทางฮันโนเวอร์นี่นะครับ
Here's the starting 11 for Hannover.
มีผู้รักษาประตูซีเลอร์นะ
Wing-backs are important in this setup.
ครับกองหลังเซนเตอร์ฮาฟ 3 คนนะ
Did you enjoy your experience of playing at wing-back, Lee?
ครับผมแดนกลางมี 4 คนนำโดยฮารากุ
Not at all under Bruce Rioch.
จิปีกขวาชาวญี่ปุ่นนะ
It's a very, very demanding role, as we can see.
ครับ
The fullbacks are exposed both
แล้วกอง หน้าครับ 2 คนมีกุยเดตตินะครับกุยเดตตินี้เป็น
offensively and defensively. Lots of support inside them, but going forward, they need to try and get the ball into the box for the two up front.
อดีต เด็ก ฝึกเด็กเยาวชนนะครับ จากแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่แจ้งเกิดไม่ได้ก็เลยต้องพเนจรไปเรื่อยนะครับผม ทีมชาติสวีเดนครับสำหรับกุยเดตตินะ ครับ
That time.
ครับตัดมาที่เกมว่าฮานิกเล่นกับชนาธิปต่อมาที่แทนไทยล็อกวนอยู่ในกรอบเขตโทษไปไม่ได้ครับ ดึงครับโอ้โห และจ่าย มาที่เจครับยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
Nothing wrong with that idea. And it is the opening goal of the contest.
Well, it was always going to be a tight game, but now all of a sudden one team ahead.
สวยงาม ครับ ฮัม บูร์กขึ้นนำไปแล้วครับ ลูกนี้ต้อง
Things have got to change on both sides.
ชมทาง แทนไทยครับไม่ยอมเสียบอลนะครับ และจ่ายบอลเข้าในกรอบเขตโทษ มาให้ทาง
Well, here is the replay, and to be fair, the keeper from that distance hasn't got much chance of keeping it out.
รุ่นพี่ อย่างเมสซี่ เจแล้วก็ ตวัด ยิงลูกนี้ ทางเสา แรกได้อย่างเฉียบขาดเลยทีเดียว
Lovely goal.
ครับลูกนี้
A chance to revisit the goal.
ฟอร์มของเจ้าเจก็ดีวันดีคืนนะครับผมน่าจะมาอีกเรื่อยๆนะครับ การประสานงานของทั้งเมสซี่เจแล้วก็แทนไทยนะครับ เป็นลูกที่2ของชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับในฤดูกาลนี้ครับในฟุตบอลลีกนะครับ ตัดมาครับเป็นฮัมบรูครับก็ยัง บุกได้เยอะกว่าลูก
Can they switch to an even higher gear?
นี้ครับแทนไทยมาอีกแล้วครับ โยนมาโอ้โหซีเลอร์
Useful ball to the near post.
ต้องชกออกมาครับคายาเมล่าครับต่อมาที่แทนไทยครับ
Can they put it away? It's opening up for them.
แทนไทยค่อยๆครับจะบรรจงให้เพื่อน
The delivery towards the back post.
โยนไปเสาสองใจโลยิงโอ้โห
It's still alive.
มงครับซีเลอร์ super save เลยครับ โอ้โห
Marvin Ducksch.
เอาละครับ ดุกให้มาครับฮา รากุจิ
Still trailing, but they're upping the pressure.
โยนมาครับลูกถึงกุยเดติโอ้โหโหม่งลูกนี้ครับ สุดยอดเลยครับโอ้โห เบอร์ 9 ของทางฮันโนเวอร์ครับลูกนี้ครับมีทีเด็ดจริงๆครับในลูก
Well, as you can see, it's really superb play, and he thinks a lot quicker than anyone else.
กลางอากาศครับ มาตินกุยเดติ ครับลูกนี้ครับ ฮารากุจิโยนมา
He gets his head on it.
โดนเคลียร์
It's a great finish.
แต่ยังมาเข้าทางกุยเดติครับโหม่งลูกนี้ไซส์เสียบสามเหลี่ยมเลย
Let's have another view of that goal.
โอ้โห ลูกนี้นี่แบบมันหมดสิทธิ์รับจริงๆอ่ะมันโหม่งแล้วมันมุมมันโอ้โห บินพุ่งยังไงก็ไม่ทันอ่ะ เสมอกันแล้วครับ เกมจะเดือดหรือเปล่าครับ โอ้ผมพาก ผิดมาตลอดจริงๆต้องจอห์นกุยเดติผมจำเป็นมาตินกุยเดติครับขออภัยด้วยครับ
Do they mean business on this occasion? Goalkeeping, real concentration.
โอ้โห จำชื่อผิดครับผม ลูกนี้ครับฮันโนเวอร์ก็มีโอกาสอีกทีนึงครับ แต่มิเกลยังเซฟไว้ได้ครับ
Cairo
เกมยังขึ้นมาทางซ้ายครับใจโลมาแล้วครับ ใจโล speed หนีมาแล้วครับ
in full control of the ball here, and teammates to play it to.
จะจ่ายให้ ใครเอ่ยมาที่แทน ไทยต่อมาโอ้
Opportunity to take the lead,
โหเรียบร้อยครับลูกที่ 2 ของเมสซี่ใจครับ
and it's two for him today. A masterful performance.
โอ้แทนไทยนี่วันนี้ใจดีกับรุ่นพี่มากครับจ่ายให้ชนาธิปยิง2ลูกเลย
The defenders unable to stop him.
Well, they say there's no better time to score just before half-time. The team talk of both sides are going to be changing now.
โอ้ไหลมาลูก นี้ครับ
It's a good finish, Derek, and they deserve the lead.
แล้วก็ ยิงดีด้วย ครับผม โอ้โหเหยียดขาแล้วไม่ทันครับซีเลอร์
Well, all the hard work has
2-1 แล้วครับ
Gyamerah.
ไยาเมล่าครับโยนลูกนี้ครับชนา
He's found a pocket of space.
ธิป
A decent effort, but the keeper read it all the way.
เบา ไปครับ แล้วก็ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้
Promising sequence.
มาอีกทีครับฮันโนเวอร์ฮึดขึ้นมาแล้วครับทีมเยือนลูกนี้
Now he must favour the cross.
คลิปครับ โยนมา
He's played it over to the near post.
โอ้โหเคลียร์ไปได้ครับ
Clattered away.
ใจโลต่อมาที่ฮานิกเล่นกับใจโลครับ
Cairo. And Schaub on the ball.
มาตรง กลาง ครับชาร์ปมาที่แทนไทยครับแทนไทยลากมาครับลูกนี้ โชว์ speed แล้วครับกระชากหายแล้วครับลูกนี้
Defensive cover there on the flank.
ได้ โยนไหมโอ้โหจะไปเองเล่นยากไปหน่อยครับโดนดักไว้ได้ครับ จะฉกคืนได้ไหมโอ้กายาเมล่ามาได้ครับฮานิกต่อมาที่กายาเมล่าโยนมาแฟรงเก้ซีเลอร์เคลียร์ออกไปครับลูกนี้ หมายหน้าโยนมาครับลูกนี้ต่อมาที่แจ็คครับโดนดักได้นะครับ แล้วมาที่กายาเมล่า แทนไทยต่อมาที่ชนาธิปยิงเซฟกับซีเลอร์แล้วใจโลหยอดมา เรียบร้อยครับแทนไทยมงเข้าไปนิ่มๆครับ โอ้โหวันนี้นี่ครับ
And now it's a matter of avoiding any silly mistakes.
นอกจากชนาทิพย์นี่ก็คงเป็นแทนไทยนะครับ ทั้งยิงทั้งจ่ายครับ โชว์ฟอร์ม ยังดี วันดีคืน
Well, I want to see this one again, and there it is.
ครับ เจ้าหนู แทนไทย
I wonder how he gets so much power from that position, but he really does.
ลูกนี้ ครับใจโล มุมแคบครับ
It's a brilliant, brilliant effort.
แล้ว โยนกลับมาครับ มีแทนไทยลอยอยู่พอดี ครับ
Well, let's take another look at that goal, shall we?
โอ้โห ไม่มีคนประกบเลยครับ เกมน่าจะ ขาดแล้วนะครับ
Well, enjoy the good days as a coach.
หลังจากโดนยิงลูก
It can be a roller coaster ride, I can tell you that.
นี้ไปนะครับ ผม เป็นประตูที่ 4 ของแทนไทยครับ ในบุนเดสลีกา2นะครับ
3-1.
แล้วแทนไทยครับ ก็หลังจากยิงก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปครับ เอาไปพักบ้างนะครับ ยังมีเจ้าตัวยังมีจุดอ่อนในเรื่องของความฟิตนะครับ ลูกนี้ฮะ ฮานิกเล่นกับชนาทิพย์
Dangerous looking attack.
ไปไม่ได้ครับ ฮาโนเวอร์ครับ
It's with Haraguchi.
ฮารากุจิ โด นธีราทร
Couldn't hang on to it again.
แย่งไปได้ครับ ไจโร ต่อมาที่
Harnik
ฮานิกต่อมา
has got the right idea with that pass.
ที่ นาลี่ต่อมาที่ไจ โรยิงโอ้โห
He's gone for power, Lee, but it's wide.
เข้าหน้าต่างครับ
Well, no real direction, but the power was there. And you're right, it's just gone past the post.
ลูกมันไซด์เข้าหน้าต่างไปครับลูกนี้ ฮานิกครับ
Songkrasin.
ชนาทิพย์ดึงหนึ่งทีครับ ไปไม่ได้วนต่อมาที่ฮานิกอีกทีครับ
Harnik.
ปั๊มบอลได้ครับ ลูกนี้ฮานิกได้ล่อเป้าแน่นอนเรียบร้อยครับ
Making progress. Can he make it count? Well, it's goal after goal after goal.
โอ้โห
Just no end to this.
4-1 ไปแล้วครับ
A brilliant display.
เกมที่ดูเหมือนว่าจะสูสีครับ เจอทางฮัมบูร์กที่มีทีเด็ดที่ขาดมากกว่าครับ โอ้ โห
Well, there's all types of goals, spectacular headers, overhead kicks.
ลูกนี้ครับ ปั๊มบอลได้ ครับ แล้วก็
This is a simple one, but it still adds up to a goal on the score sheet.
อัดด้วย ซ้ายมุม แคบ นี่แหละครับเสียบสามเหลี่ยม เข้าไปเลย
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
เรียกว่ายิงยัดไส้แตกเลยทีเดียวครับ มาร์ตินฮานิกครับ ยิงแรงเข้าว่าครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปครับ ฮัมบูร์กครับ ยังโชว์ฟอร์มได้สุดยอดครับ ชนะฮันโนเวอร์ไป 4-1 ครับ แล้วนัดนี้ครับ เมสซี่เจกลับมาโชว์ฟอร์มร้อนแรงทีนึงครับ ก็ ยิงคนเดียว 2 ลูกเลยทีเดียวครับ ให้ทีมเก็บ 3 คะแนนไปอย่างแบบว่า จริงๆเกมมันก็สูสีนะครับผม แต่ว่าฮัมบูร์กมันคมกว่า เอาละครับ นัดนี้ครับ แทนไทย แอสซิสต์ไป 2 ยิงอีก 1 ครับ คะแนน 8.8 ครับ แต่ Man of the Match เป็นของ chanathip songkrasin ครับ เท่ากับว่าตอนนี้ฮัมบูร์กชนะไป 5 นัดรวดแล้วนะครับ ยังไงก็เป็นจ่าฝูงแน่นอนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใน EP ที่ 2 นะครับ ถ้าใครดูแล้วชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็มาติดตามกันใน EP ที่ 3 กันได้นะครับ แว่วๆมาว่ามีเกมทีมชาติด้วยนะ ผมแวบๆดูในปฏิทิน ไม่รู้แทนไทย จะติดทีมชาติหรือเปล่า โอ้โห ถ้า อายุ 15 ติดทีมชาตินี่มันคงสุดยอดไปเลยนะครับผม โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไปติดตามชมกันดูนะครับ ในซีรีส์แทนไท ชไนเดอร์ EP 3 ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ